กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ครับวันนี้อยู่กับผมนายเฟรดดี้วันนี้ก็จะมาสอนผ่าน ด่านตัวของ Kirby Tower Defense นะครับในโหมดง่ายนะเพราะโหมดปกติกับโหมดยากอันนี้ผมยังทำไม่ได้เลย เพราะว่า บอสก็ล่อเลือดไป450,000แล้ว นะครับ ในโหมดปกตินะผมก็ไม่รู้นะโหมด ยากมันจะเท่าไหร่ เท่าไหร่นะครับ ครับในอันดับแรกครับ ให้คุณกดไปที่ เขาเรียกว่าอะไรครับเขาเรียกว่า shop ร้านค้าครับ ตรงนี้ครับ ผมชี้ดูนะ ตรงนี้ เดี๋ยวผมเขียนให้ดูครับตรงนี้ครับ นี่เลยที่ผมวงกลมเอาไว้ ปกติเขาจะให้แต้มของคุณมา 5,000 ครับเลื่อนลงไปครับคือคุณจะเห็นตัวแพงใช่ไหมครับเลื่อนตรงเจอตัวนี้ครับที่เขียนว่า 1,500P ครับกดซื้อไปครับเขาจะแจกแต้มให้เราปกติอยู่ที่ 5,000 นะครับ เสร็จแล้วครับซื้อมาใช่ไหมครับคุณก็เข้าไปเล่นครับ แล้วก็กดเริ่มครับ นี่สามารถเชิญให้คนอื่นเข้าไปเล่นได้ครับแต่อันนี้ผมสอนวิธีการโซโล่นะ ส่วนตัวที่ผมมีเนี่ยถ้าคุณไม่มีคุณต้องใช้ตัวอื่นไปก็ได้ครับ มันอาจจะไม่เหมือนผมนะแต่ผมแนะนำครับเซต แนะนำนะ ที่ใช้ หลักๆใน โหมดง่ายเนี่ยจะมีอยู่3ตัวครับดิกา ตัวอะไรนะอ๋อตัว เลเซอร์บี 1,500P ครับแล้วก็ ตัวฟาร์มเงินครับเซตที่ได้รับให้เอาไปครับ ตัวนี้ครับจะมีราคาอยู่ที่100ครับไม่ต้องกังวล แล้วก็เอานักปลูกอาหารไป เอานี่ไปส่วน ตัวสี่เอาตัวอะไรไปก็ได้ครับ ผมจะเอาเป็นตัวสโลว์แล้วกันนะครับผมซื้อมานะครับแล้วก็คือปีร่างเงาก็เขาให้แถมมาอยู่แล้วครับเลือกไปที่โหมดง่ายครับโหมดปกติผ่านไม่ได้เลยอย่าหวังโหมดง่ายเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็วางก่อนครับวางประมาณนี้ครับแล้วก็กดเริ่มครับ โอเค แล้วก็รอครับ มันมี damage หนึ่งนะครับตัวนี้แต่ว่ามันมีระยะที่กว้างมากๆและโจมตีได้รวดเร็วมากๆนะครับโอเค แล้วก็รอไปครับ ตอนนี้ก็เก็บเงินเพื่อที่จะอัพเคอร์บี้เลเซอร์บีมตัวหนึ่งให้ได้ครับแล้วค่อย ตรงแล้วก็รีบวางเชฟเคอร์บี้ตัวปั๊มเงินให้เร็วที่สุด ครับความโหด ได้พอคุณตังครบ250ก็คือจริงๆมันไม่ใช่ตังค์หรอกครับ candy ครับ ดูตังค์ตรงไหนครับ ดูตังค์ตรงนี้ครับ ตรงนี้ถึงวงกลมไว้ โอเคซึ่งมันเป็นตัวที่โกงมันเป็นตัวที่ดีสำหรับต้นเกมครับ แล้วก็รีบเก็บตังค์ซื้อเชฟให้เร็วที่สุดครับ เชฟทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากให้เงินในแต่ละ wave ครับให้ candy นั่นแหละ คือเชฟเขาทำ candy แล้วก็ผมแนะนำครับวางตัวไหนก็ได้ที่มันไม่ไปขัดตัวละครที่จะโจมตีครับ ไม่อยู่เลย วางตรงไหนครับ ผมแนะนำครับวางตรงนี้ครับตรงนี้เลยนะครับไม่ใช่อะไรนะ มันโล่งดี หรือตรงนี้ก็ได้ครับตรงนี้ก็ได้ มันอาจจะไม่ผ่านก็ได้นะครับเพราะว่าอะไรนี้เป็นสูตรที่ผม หาได้ครับหา อยู่ดีก็ไป พบเจอเฉยเลยครับ ผมเห็นว่าเพื่อนคนหนึ่งที่ผมชวนที่ผมเชิญมาเล่นเนี่ยเขาใช้ตัวนี้ครับแล้วมันเป็นตัวต้นเกมที่ดี โอเคตอนนี้เชฟเคอร์บี้ออกโรงครับ ส่วนผมจะวางอยู่ที่ตรงนี้ครับคุณจะวางตรงไหนก็ได้ครับ แต่คุณต้องวางที่แบบ ที่มัน โล่งๆครับ ตรงนี้ครับระดับนะอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ตรงนี้วางได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับเพราะว่า บางทีพื้นที่มันอาจจะวางไม่ได้เนื่องจากอะไรสักอย่าง แล้วก็ หลังจากวางเชฟแล้วเนี่ยคุณต้องไปหันสนใจเคอร์บี้แล้วก็ บ้างนะครับเพราะว่าเคอร์บี้เกมนี้มีตายครับใช่มันมีศัตรูถือ RPG เลยเนี่ย ระวังให้ดีๆครับมันสามารถยิงเคอร์บี้คุณตายได้ด้วยครับ เนี่ยน่ากลัวไหม ซึ่งมันเป็นอะไรที่ มันแย่มากๆครับ ผมแนะนำนะเก็บตังค์ซื้อนินจาให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ครับหรือแต่ step ผมวางเชฟก่อน แล้ววางเชฟให้ครบ4ตัวจริงๆมันตันที่10ตัว โอเครีบวางเชฟครับให้ครบ4ตัวครับ แล้วก็รีบๆอัพให้เป็นขั้นที่1ครับ นี่ครับความโหดของมันก็คือตัวนี้ครับมีเลือด50ประมาณ56 14อะไรสักอย่างนะครับ ถ้าคุณเล่นแบบโซโล่นะมันจะอยู่เลือด50กว่าๆครับมันแสมันจะคืนชีพได้ด้วยครับมันมี2ชีวิตครับ แต่ว่าตัวนี้6ตัว easy มาก จากที่คุณวางเชฟครบ3ตัวนะครับคุณมาหันมาสนใจพวกมอนมั่งครับเพราะว่า เดี๋ยวเคอร์บี้ตายนะครับโอเควางประมาณนี้ครับ วันนี้นะตัวนี้ก็มีอยู่ แปดตัวนะครับ แปดตัว แพ้แพ้ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเดี๋ยวได้ที่ได้ เดี๋ยวมันมีชีวิตให้อยู่สองชีวิตนะครับทุกรอบนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรนะ มันยากเกินไปครับ มันยากเกินไป โอเค ตอนนี้ผมวางเชฟครบสี่ตัวแล้วก็ รอชิวๆอันนี้ก็ชิวๆครับ ไม่ต้องไป ว่าผมต้องอัปเกรดแล้วสักหน่อยนะ คือถึงแม้ damage เบานะแต่โจมตีได้รวดเร็วมากครับ โอเค ผมแนะนำครับ อัปเกรดเชฟให้เร็วที่สุดให้มันเป็นขั้นที่หนึ่งสี่ตัวนะครับ ตัวเคอร์บี้ก็ วางตามผมเนี่ยครับ ประมาณแปดตัวนะหรือคุณจะวางเพิ่มก็ได้ครับ คือถ้าคุณไม่มั่นใจก็วางเพิ่มเลยครับ อันนี้ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่าครับ ได้ใช้ได้ประมาณ70%ครับ <laughs> แค่70%นะ แค่70%นะครับ ที่อาจมีโอกาสผ่าน แค่อาจนะท่านผู้ชม map ชื่อ map ชื่ออะไร เดี๋ยวผมพาไปดูหลังเล่นจบ ครับแต่สี่ตัวแล้วถ้าเงินพอก็มาอัพครับ800 candy 800 candy มาอัพปุ๊บ แล้วก็ไปอัพพวกเคอร์บี้ laser beam นะครับ laser beam โอเคเดี๋ยวผมดูก่อนว่าตัวไหนยังไม่อัพ ก็ เยอะนะ รอครับ รอเงินเด้งครับ รอเงินเด้งแล้วก็ ชิวๆนะครับ คือมันไม่ได้ชิวมาก คือ โอเค ผมคิดว่าผมต้องวางเพิ่มละนะครับ คุณต้องสนใจเลยพวกเคอร์บี้นะครับ ไม่งั้นฐานคุณจะบ้านคุณบ้านซอปป้า <laughs> ภาคแรกของคุณจะพังเลยครับ โอเคครับ ผมแนะนำนะ ในช่วงตรงเนี้ย คุณต้องน่าจะต้องวางนินจาด้วยนะครับ แล้วก็อัพกิจในขั้นที่ต้องใช้เงิน 1,450หรือ700ก็ได้มั้ง700ก็ได้ไปครับ แป๊บนึงครับผมขออัพคลิปก่อน ดูความโหดของมันนะครับ ดูความโหดนะ ดูนะ ดูนะท่านผู้ชม ถ้ามันฟื้นทีมันจะตายทันทีเลยรู้ปะ รู้ไหมครับท่านผู้ชมมันจะตายทันทีเลย นี่ไง <laughs> ท่านผู้ชมมันก็จะมีบอสดวงตาที่ฆ่าทีได้ candy แบบ rich รวย candy กันเลยเดียว เมื่อคุณฆ่าบอสตัวนี้ได้ครับเป็นบอสย่อยอะบอสย่อย มีทั้ง บอสย่อยมีทั้งบอสใหญ่ จะเลือกอันไหนก็ ไปเลือกเอา ก็เลือกเอาเลย มีทั้ง บอสใหญ่มีทั้งบอสกลาง มีทั้งบอสเล็ก เล็ก ผมลืมบอกไปมอนตัวนี้บอสบางตัวครับ มันมี สถานะโล่พวกอะไรด้วยครับ มันมีหลายสถานะเลย ซึ่ง ผมก็ไม่สามารถรู้ได้เพราะผม นี่แค่บทเดียวเดียว <laughs> เพราะว่า เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว ขออัปเกรดอันนี้ก่อน ให้อัปเกรดนินจาคุณเป็นตอน damage 10ครับ เขาจะโจมตีได้ร้ายแรงกว่าเดิมหลายเท่าตัวครับ หรือ 950 ก็ได้ครับ ความเร็วการโจมตีเขาขั้นท้ายๆนี่คือ โอ้โห เอาละ แล้วก็ มาดิครับ อัปเกรดได้ครับ 950 แล้วก็ อัปเกรดเคอร์บี้ยิงเลเซอร์ จริงๆไม่ต้องอัปเกรดก็ได้ จริงๆไม่ต้องอัปเกรดก็ได้ ต่อมาวางตัวอะไรก็ได้ตัวที่สี่ที่คุณวางไว้หยิบตัว ผมได้หยิบตัว slow bar ไม่ใช่อะไรนะ มัน slow ได้ดีมากเลย แล้วก็ วาง นินจาตรงนี้ครับตรงกลางตรงนี้ครับ จะได้โจมตีได้รอบวงครับอัปเกรดให้เยอะๆ พอคุณอัปเกรดเคอร์บี้ตรงนี้ครับ ตรงกลางตรงนี้วางนินจานะครับ ได้แล้วคุณก็วางตัวที่สีอะไรก็ได้ของคุณตรงนี้ครับ ไม่สิ ถ้าคุณมีตัว slow นะครับ คุณก็วางเลยครับ วางเลย ถ้าคุณเห็นเคอร์บี้สีซีดอย่างนี้ครับ ถ้ามันโดนโจมตีนะครับ ถ้าคุณเห็นเคอร์บี้เป็นสีแบบนี้ครับ สีซีดนะครับ ถ้าอย่าให้มันโจมตีแล้วกันครับ ไม่งั้นมันก็จะตายครับเคอร์บี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่ เรียกว่าพลัง infinity ในภาคจำไม่ได้แล้วว่าข้อมูลได้มาจากภาคอะไรนะ แต่ยังตายได้ ก็ใช่ ก็ใช่ ก็ยังตายได้ ต่อ ตอนนี้ก็ บอสเกือบไม่เกือบสุดท้ายก็มาแล้วครับเลือด 8,000ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว มันกากมากเลยสำหรับตัวนี้นะ ถ้าคุณอัพขั้น 1,450 แล้ว แล้วก็ถ้าคุณยังไม่แน่ใจว่าคุณจะสู้ได้ครับ ลองมาให้ตัวนี้ดูครับ <laughs> รอบเกมครับ บอกเลยนะครับท้ายๆตัวแรกผมบอกเลย โกงครับโกงมาก เดี๋ยวนึงผมขอปรับเป็น เลเซอร์นะครับ เวอร์ชันเลเซอร์นี่ laser beam นะครับ เร็ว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  เอาเร็ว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  หรอครับ บ้านแตก ไม่เป็นไร ยังมีอีกชีวิตหนึ่ง ยังมีอีกชีวิตหนึ่งครับ อันนี้ผมไม่ได้เติมนะ เขาให้มาอยู่แล้ว <laughs> ถ้าคุณแพ้แล้วคุณต้องเริ่มใหม่ ไม่เป็นไร มันมีชีวิตให้ฟรีนะครับ สองชีวิต เพราะฉะนั้น <laughs> รอบหนึ่งใช้เวลาเล่นประมาณเกือบ 1 ชั่วโมงได้ <laughs> อย่างนี้มันต้องแคมป์ วางตามไหนก็ได้คุณนะครับ หลังจากอันนี้นะ วางตามไหนก็ได้ แต่ผมคิดว่าเน้นไปที่นินจากับตัวของเชฟ อัปเกรดเชฟ แล้วก็วางเชฟนะครับ ดีที่สุด ส่วนเลเซอร์บีมไม่ต้องไปสนใจนะครับ ส่วนตัวที่สี่คุณวางไหนก็ได้ แต่จะวางมากแล้วกันครับ เพราะว่ามันจะทำให้เงินคุณไม่พอและไปอัปเกรดตัวละครอื่นไม่ได้ โอเค พอชนะตัวนี้ได้แล้วก็กดไปครับ มันก็จะให้คุณมาในชั้น 2 โอเค ตรงนี้ก็ให้คุณอัพ พอคุณอัปเกรดพวกอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับเชฟ คุณก็นั่งรอตังค์อัปเกรดให้นินจาคุณเวลตัน โอ้ย เวลตันนะครับ รอครับ โอ้ย ตอนนี้บอสย่อยก็มาแล้วนะครับ บอสเล็ก โอเค ก็ไม่ได้มีพลังสูงมากครับ กากมากครับ ถ้าคุณวาง นินจามาเยอะๆแล้วอัพตันเยอะๆนะ บอสย่อยมานะครับ บอสกลางเฮ้ยบอสกลางครับ มันมีเกราะแล้วก็มีลูกน้องก็ฆ่ายากแต่เลือดมันน้อยมาก เสร็จ ตัวนี้ครับจะมีทั้งเฟสแรกครับ บอสตรงนี้จะมีเฟสแรกเป็นบอส ที่กลางกลางไม่ได้เก่งมากแต่ เก่งครับเลือดแสนนะ แล้วก็มีเฟสแรกเนี่ยจะเดินช้าเกาะเยอะแต่เฟสสองเนี่ยไม่มีเกาะครับ แต่เดินเร็วมาก วิ่งเลยนะครับ เอาจริงๆคือเขาวิ่ง บอสตัวสุดท้ายก็ได้มาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ ไม่ได้ยากอะไรนะเกิดถ้าเลโซโล่เลือดก็อยู่ที่22,000ประมาณ22,000มั้งนะถ้าผมจำได้ ตัวนี้ก็มีศัตรูออกมาเยอะครับ ไม่ต้องไปสนครับดิกจาจัดการได้ครับถ้าอัพตันหมดนะ จัดการได้อยู่แล้วครับ มันง่ายมากเลยมัน easy easy สุดๆเลยครับ โอเคเลือดอยู่ที่สองเอ้ยเดี๋ยว มันไม่ใช่สองมันไม่ใช่หมื่นครับ มันเป็นแสนครับ เลือดอยู่ที่200,000ครับมีเกราะไหมมีเกราะอยู่ที่50ไม่ได้เก่งมากครับ เจอแก๊งนี้เข้าไปคือ เดสมอเดครับ อ่ะ นี่ครับ บอกเลยว่าแก๊งนินจาจอมคาถา อันนี้ของเรานี่เก่งมากครับ นี่ดิ ก็เห็นจัดกับจัดเลือดแสนไปได้ ดูซิ200,000จะคาดามือไป อันนั้นเกาะเยอะ อันนี้เกาะน้อยมาดู ครับ กำจัดง่ายๆมากครับ แค่นี้ก็จะผ่านแล้วครับ แล้วนี่ผ่านแล้ว ง่ายมาก จบคลิป